Blessing.
สวัสดีนะครับผมแฟนคลับช่อง MN3P วันนี้เรามาพบกันกับ ROV นะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นทาร่าแล้วนะครับผม เราจะไปป่วนป่าคู่ต่อสู้กันนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เอาวะ เฮ้ยมันตีบัฟแล้ววะ เฮ้ยมันเป็นวะแม่งดึงบัฟออกไป หวดแม่งไปทีนึงโหจั่วว่าวไว้ห่าเอ้ย เอาวะวนหนีก่อนวนหนีก่อนโอ้โห กี้กระโดดจั่วว่าวไป เดี๋ยวมาโอ้โหหอกเกือบโดน เดี๋ยวแล้วไอ้ skill 2มาแล้วเว้ยเฮ้ยไป
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวกูหวดให้หวดก็ไปดีมาดิมาดิมึงมาดิแข่งเอาดิเอาดิ
เอาดิเฮ้ยแทงเข้าให้แล้วปั่นดิเฮ้ยเอาดิ
เจ็ดโดไม่ไหวหนีดีกว่าแม่งห่างจุดตูเลยกู
วนหนีก่อนเดี๋ยวกูล้อลิงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวมึงดูกูเลือดน้อยหวดเข้าไปอุ้ยเกือบตายเกือบตายจะฆ่ากูอย่าฆ่ากูหนีก่อนเว้ย เฮ้ยโอ้รอดตายอย่างควายกวิดว่ากู มาดีมาดีมึงจะหนีไปไหนอะหางจุดตูดิมึงเป็นไง เจอกูเข้าไปเป็นไง อะอยู่งี้เหรอหวดเข้าไปดีเฮ้ยอ้าวหวดแทงกูบ้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาตามดิตามดิไอ้ลิตเตอร์ลบอุ้ยผิดทางกูโดนอีกแล้วกูหนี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 โอ้โหเกือบตายเกือบตายหนีก่อนโอ้ตามตามตามเพื่อนลุยเพื่อนลุยว่ะ skill ยังไม่มา skill 3ไม่มาแต่เพื่อนลุยว่ะ หวดก็ไปดิเอาดิมาดิเข้าให้แล้วโหเพื่อนไม่เข้าอ่ะโอ้โหฉี่หัวโอ้ยเกือบโดนอุ้ยหนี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 กลับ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 เดี๋ยวตาย เฮ้ยไม่เอาดิเอาลิเตอร์หวดก็ไปดิมึงหัวแตกไงเอาเอาเอาตายเอาตายอย่างนี้ดิวะไวโอแม่งสุดยอดเฮ้ยโดนเข้าข้างหลังวะหนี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 
แพนด้าจะกูหวดให้กูหวดให้เป็นไง มึงไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหมนี่แน่หวดให้เป็นไง เจอดิมึงเจอกูดิ อลิเตอร์หวดดิมันดีเป็นไงปั่นเขาดิปั่นเขาไปดิมึงเจอกูปั่นแล้วมึงโอ้หางจุกตู เฮ้ยเพื่อนมาเอาดิมังกรเนี่ยกูรอเดี๋ยวกูเข้าให้ หวดก็ไปดิเนี่ยปั่นปั่นเข้าไปดิไข่มังกรมังกรมังกรมังกือเนี่ยดูดไข่แล้วดูดจวบจัวก็ไปเรียบร้อยมันอย่างนี้ดีวะเพื่อน เดอะฟาสสปีดเร็วกว่านรก มาถึงก็หูดหูจั่วว่าวหูเพื่อนตายหูเพื่อนไม่รอผิดจังหวะรถถอยถอยถอยโอ้เพื่อนแม่งไม่ถอยอะเพื่อนถอยดิ บอกแล้วเน่าเลยโหเพื่อนแม่งไม่ถอย
เป็นไงมึง เงียบเลยทีนี้ เป็นไงตายหมด โอ้โห ไม่เอาเลยเหรอวะ ไปเลนบนหน่อยดิเฮ้ยไป เฮ้ยเร็วให้ไวดิพ่อมาเร็วๆ หวดหน้าไปทีนึงตีคลิปเป็นไงเก่าจัด เฮ้ยวัยรุ่นใจเย็นเดี๋ยวโห มันอยู่เยอะ
เฮ้ยเพื่อนแม่งเอาว่ะหวดดิเอามาเฮ้ยลิเตอร์มาแม่งจับว่ะ ไม่รอดแน่กูเฮ้ยหนีหนี อุ้ยเอาดิเอาดิอุ้ยเอาดิเพื่อนโอ้แรงน้อยกว่านี้ว้าไม่รอด
ยิงแม่งเลย เจอปืนกลกูไปเป็นไง ตีคงตีคลิปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซะ เฮ้ยสลิมแม่งตีว่ะ เฮ้ยตีมังกรว่ะไปไปไป
สลิมสลิมโมโนสตีมเหรอหวด หวด หวดกูจั่วว่าวอีกแล้วกูอะไรอยู่เนี่ย แม่งวันนี้ว่าวตลอดเลยเลยวะ มาดิมาดิ ไม่กล้าไม่กล้าป๊อตหวดก็ไปดิปั่นก็ไปดิมึงโอ้ห่างจุกตูดดิมึงเป็นไงเป็นไง
หวดในป้อมเป็นไง คนจริงเอาในป้อม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมก่อนล่อมัน
ดักดักไม่กล้าออกเป็นไง ตีคลิปก็ได้วะโถแม่งป๊อต โถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยว เดี๋ยวกูป่วนเดี๋ยวมึงเจอกูแน่มาดิมาดิอยู่ไหนอยู่ไหนในป้อมในป้อม หวดก็ไปอู้ปั่นแม่งไหวแม่งหนีว่าโอ้หนีได้วะ หนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไปไปไป เอาตายแล้วอู้เรียบกูโดนตีนแล้วชัดอู้กูหนีก่อนกูรอดไปเนี่ยรอดอู้เจออุ้ย หนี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  อุ้ย โอ้ย ว้าไม่รอดลิเตอร์แม่งตามมา
What the fuck? What the fuck? What the fuck?
โอ้โหแม่งเอากูจนได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูเอาคืนเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว มาดิหายไปไหนวะ แม่งเอาอยู่ในป่าอยู่ในป่าซุ่มหวดเข้าไปดีเป็นไงเอาดีมาดิเอาอีกแล้วกูโดนอลิเตอร์อีกแล้วไม่กลัวไว้มาหัวปั่นรีปั่นหัวไปดิเป็นไงหัวไปดิหัวไปดิหัวไปดิไปเจอทาร่าเป็นไงมาดิวงกลุ่มนี้โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาคืนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาอยู่ไหน หวดไปดีมาทาร่าทาร่าเจอทาร่าเป็นไงอลิเตอร์มึงห่างจุดตูดิมึง มาดีมาเดี๋ยวกูไหลอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวก่อน เออเอาตัวนี้ก็ได้วะเอาไม่เอาอีกโธ่เอามาหลอดจัดไปดิอุ้ยโอ้แม่งโดนมา หวดเข้าไปดีมึงเอาโดนกูโดนอีกแล้ว
What the fuck?
แม่งอลิเตอร์แม่งมีอะไรกับกูปะเนี่ย แม่งเอาแต่กูเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงเจอกูเอาคืนแน่ แต่เกมยังไงป้อมมันก็ใกล้เคียงกันว่ะ แต่คิวเราแม่งเสียเปรียบว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูเอาเลนนี้ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูไหลเดี๋ยวกูไหลเดี๋ยว เอาดิกูปั่นแม่งมันเนี่ย มาดิแม่งไปอยู่เลนล่างกันกูเอาเลนเนี้ย มาดิมึงเจอกูแน่ ป้อมมึงระเบิดอะขอบอกปักเข้าไปดิปั่นปั่นปั่นป้อมปั่นยันป้อมอะครับผมวงยามไม่อยู่กูเล่นหมดอะมึงเจอกูแน่ยามไม่อยู่ด้วยเอาละเรียบร้อยแตกดิครับเรียบร้อยหนีดิวะมึงมากูก็หนีดิดูไหม ตบเด็กแม่งอีกปงปลา รักหน่อมงหน่อไม้แม่งให้หมด บอกทาร่าไปบ้านมึงเนี่ยมึงเห็นตัวไหมมาบานเลยให้กูไปไม่รู้เรื่อง นี่เนี่ยมันจ้องจะมาเล่นกูเนี่ย กูว่าเดี๋ยวแม่งมาเล่นกูเขาดูเหอะเดี๋ยวเขาเดือแม่งมาลุมกูเดี๋ยวเขาดูนะนั่นไง มาแล้วมาแล้วหางจุกตูดีแล้วกูนั่นไงสองตัว โอ้ไม่ไหวว่ะแม่งจ้องจะเล่นกับกูสามตัวนั่นไงมึงรักอะไรกูนักหนาเนี่ยโอ้ยพวกนี้แม่ง เดี๋ยวแม่งเล่นกูเดี๋ยวกูก่อนทาร่ามึงเจอเป็นไงไอ้แพนด้ามาดิมึงมาดิไปไหนเอาโอ้ยเมนไปฝั่งนี้ก็ได้วะ หวดไปดีมาดิปั่นเนี่ยมึงเจอกูดิมึงเข้าไอ้ช่วยกูดิเฮ้ยมึงช่วยกูดิโอ้โหแม่งไม่ช่วยกูปั่นแม่งเลยนี่แน่มึงเจอเอาดีหวดกันไปดิหางจุกตูดดิกูแม่งหนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหให้มันตายเสียมึงตามกูมามึงตามกูมา เดี๋ยวกูปั่นให้เดี๋ยวกูเข้าเองกูเข้าเองเฮ้ยสลิมยังอยู่นี่
แม่งโอ้โหแม่งเป็นมาดูแม่งดึงบัฟไปดูดิแม่งฉลาดไอ้สลิมอ่ะหวดแม่งเข้ามาในป้อมหวดแม่งเข้ามาในป้อมเนี่ยมึงเก่งใช่ไหมมึงเจอดิเอาเว้ยเดี๋ยวกูเข้าป้อมให้มึงมาดิมาดิเพื่อนมึงมาดิ กูหวดป้อมให้นี่มึงมาเร็วมึงมาเอาดิเฮ้ยโหมึงไม่เข้าเนี่ยโอ้โหดิเตอร์แม่งเล่นกูจะตายอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งเอ้ย แม่งเวลากูเข้าให้มึงไม่เข้ากันอ่ะโอ้โห ถ้ามันตายก็จบแล้วมึงต้องรอมันเกิดเนี่ยเรียบร้อยเลย รอมันปล่อยมันไปเลนกลางแล้วเดี๋ยวกูเข้าให้เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นมึงใจเย็นเดี๋ยวกูรอกูหวดเองเนี่ยหวดแม่งเลยเนี่ยกู มาดิมังกรมังกือมังกรมังกรเนี่ยมาโอ้โห เอาหวดก็ไปดีโอ้โหเป็นไงอลิเตอร์มึงเล่นกูเหรอมึงเล่นกูเหรอ หวดก็ไปดีเป็นไงตามหวดก็ไปดีปั่นก็ไปดีเนี่ย เอ้ยนั่นมึงล้อเลนล่างเอาดิมันตายสามมึงล้อเลนล่างไว้แผ่นโอ้โหจั่วว่าวอีกแล้วว่าวตลอดเลยกูเนี่ยแม่งเอ้ย อะไรวะ เฮ้ยมึงปั่นเลนล่างไปมึงเอาเลนล่างไปหรือกูไล่เลนกลางเนี่ย เอาได้อยู่ตายสี่ตายสี่ เฮ้ยตายห้าแล้วโอ้เรียบร้อยจบไปเฮ้ยนั่นแม่งเข้าป้อมแล้ววะเดี๋ยวรอกูด้วยมึงรอกูด้วยเฮ้ยวัยรุ่นมึงรอกูหน่อยเฮ้ยมึงใจเย็นดิวะให้กูปิดดิวะเฮ้ยมึงรอประธานดิ มึงฟังกูดิ ปักกันไปดิบักมึงรอประธานอย่างนี้ดิวะโหแม่ง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบด้วยความมันบันเทิงเพียงเท่านี้นะครับผมฝากช่อง MN3P ด้วยนะครับผม